ไอ้ลงทุนแฮง ตัดไป ใบอ่อนของมัน โอ้นี่ไง นี่ค่ะ ไอเสียมากวดใส่ไข่พี่น้อง ซอยจ้ะ เป็นประมาณนี้ หอม ไอ้กดบัดนี้ ไอ้ใส่กล้องหลังจ้ะ ไอ้ใส่กล้องหลังกด แล้วบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้ว่าไอ้กดแล้ว เพิ่นกดหยุด แล้ววันนี้ไอ้ก็คิดว่าเพิ่นกด โอเค go baby go let's go baby โอเคไอ้ก็กิน eat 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 ไอ้มาหมดเห็นยังอยู่นี่ เรียกมดแดงไฟกับกัดด่าถูกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอสิพาพี่น้องไปเก็บผักติ้วฝรั่งเนาะใจเย็นใจเย็น ผักติ้วฝรั่งจ้ะไอสิพาพี่น้องไปเก็บผักติ้วอยู่พุ่น ตอนนี้นะไปไสยังบ่ได้อยู่ครบสองอาทิตย์แล้วได้แต่ว่ายังออกข้างนอกบ่ได้อยู่จ้ะประกาศต่ออีกสองอาทิตย์บ่แม่นว่ามันสิหยุดเลยได้พี่น้องเอ้ยอาจสิประกาศใช้อีกเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนพู้นตอนนี้ฝรั่งเศสนะคนติดเชื้อหลายกว่าเก่าอีก ตายมื้อละสี่ห้าร้อยคน อกหมากหัวใจได้ยินข่าวแบบนี้แล้ว โอ้ยว่าเกิดอิหยังขึ้นน้อกับโลกของเราอะนะก็อย่าหรอกเนาะไปหาอยู่หากินตามประสาของเราปะ ติ๋วก็ท่าอยู่พุ่นล่ะ เทวดาปลูกให้เรากินพอแรงแล้วท่าแต่เราไปเก็บเอามื้อนี้ก็เลยว่าสิไปคั่วใส่ไข่กินแหละคั่วใส่ไข่พอแล้วแลงนะ ถามพ่อใหญ่กินนำอยู่บ่เลาบอกบ่จ้ะพ่อใหญ่บ่เคยกิน ผักป่าบ่เคยกินอิหยังที่หามาเอง เพิ่นเป็นคนอนามัยโลกนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเป็นคนอนามัย โอ้ยอย่าแหย่หน่อยตายแหย่เข้าไปหูนี่ <laughs> สูนของกกไม้เด้อทั้งๆที่มันอยู่ของมันเด้นี่ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าคนจ้ะ เขาอยู่ของเขา เรามาวุ่นวายเขา แล้วมันมาแหย่สีหูสีตา แล้วมาสูนให้เขาบัดนี้ มันแม่นแนวบ่ ปะๆๆพอลูกนะ นี่ก็มาฮอดสวนแล้วเนาะ สวนที่เทวดาเพิ่นปลูกให้อายกินจ้ะ ผักติ้วฝรั่งหรือ curly dog เนาะ ที่อายเห็นนี่อายเห็นอยู่สามแบบจ้ะ แต่มันอาจจะมีหลายกว่านั้นอายก็บ่รู้เนาะ แต่ที่อายเห็นอายจะเห็นแบบนี้ ที่เขาเอิ้น curly dog เพราะว่าอายคิดว่ามันเกิดจากการหยักๆตรงนี้เนาะ อันนี้ใบแก่ของมันเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีใบอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรียบๆ คล้ายๆแบบนี้ กินได้คือกันทั้งสามชนิดที่อายเห็นคือกินได้ อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ ผักกาดป่าอีกหนึ่งชนิด เดี๋ยวสิพามาเก็บคลิปต่อไปเนาะ ผักอันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อ จะมีหนามแบบนี้กินได้เหมือนกัน อายแนะนำว่ากินผักเทื่อแรกให้เอาไปลวกเอาไปต้ม แล้วก็อย่ากินเยอะ ลองกินเบิ่งว่าธาตุเราเพิ่นรับกับผักตัวนั้นได้อยู่บ่ สารตัวนั้นได้อยู่บ่ นี่เนาะ ผักติ้วฝรั่ง บ่ได้เอามีดมา มีดอยู่พุ่น เดี๋ยวเอา โอ้ย ผึ้ง ตักไป ใบอ่อนของมัน นี่ค่ะ เคอรี่ด็อก หรือผักติ้วฝรั่ง ชนิดแรกที่อายเห็นเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง อันนี้อายบ่รู้ว่ากินได้หรือบ่ แต่มันบ่แม่นกระถินฝรั่งนะจ๊ะ มันมีลักษณะคล้ายกับกระถินฝรั่ง แต่มันไม่ใช่จ้ะ ดอกก็คือ แต่ใบไม่เหมือนกระถินฝรั่ง ใบจะเหมือนกระถินบ้านเฮาเลย แต่อันนี้คืออาจจะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้เนาะ เพราะว่าอายหาบ่พ้อผักตัวนี้เนาะ แรกๆอายก็เข้าใจว่าเป็นกระถินฝรั่ง แต่บ่แม่นจ้ะ ส่วนอันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าผักกาดหอมป่าเนาะ สรรพคุณเป็นยามากกว่าเป็นผัก สิมียาง คล้ายๆกับนี่จ้ะ ยางมัน กินได้คือกัน แต่แนะนำให้เอาไปลวกเนาะ แก้ปวดหลังปวดเมื่อยตัวนี้ ดีดีดีปานหยัง นี่จ้ะ ใบของมันจะคล้ายๆกับผักหูแมว แต่ไม่มีขน ผักกาดหอมป่า ฝรั่งเวลามันแก่มันจะมีดอกออกมาแบบนี้เนาะ นี่ การเอิ้นผักอาจจะบ่คือกัน เพราะว่าคือเราตั้งเอาเนาะ คือคนไทยเราตั้งชื่อเอา ชื่อไทยหั้นนะ บางคนอาจสิเอิ้นว่าผักส้มแบบนี้นะ แต่โดยส่วนมากเขาจะเอิ้นว่าผักติ้วที่อายเห็นเห็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เห็นแต่ลักษณะตัวนี้เนาะ แต่มันบ่ได้แตกต่างหยังกันหลายเด้อจ้ะ ผักติ้วฝรั่งนี่ใบคล้ายๆกันเลย อันนี้คือแบบใบเป็นคือรูปหัวใจเนาะ แล้วมันก็สิมีใบที่ยาวกว่านี้ แล้วก็ใบน้อยๆ เกิดตามสวนตามสนามหลายผักตัวนี้นะ กินจ้ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกให้กินแล้วเราต้องกิน นี่คืออีกหนึ่งลักษณะของผัก ผักติ้วฝรั่งเนาะ นี่ค่ะ เป็นใบยาวๆ จะเป็นประมาณนี้เนาะ อายบ่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือบ่ แต่อายเห็นใบมันบ่คือกัน อายก็เลยคิดว่าเป็นคนละสายพันธุ์จ้ะ กินได้เด้อจ้ะ นี่ สิชิมให้เบิ่ง ไม่ ไม่อยากเป็นแนมจ้ะ ส้มๆจ้ะ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง คุณยายย่างมาพอดีให้ถ่ายรูปให้เลย ถ้าอยากได้ห่างมาเฮ็ดจั่งใดคะ
What are you doing, K P P?
<laughs> For surviving in jungle <laughs> เพื่อความอยู่รอดไอ้บอกพ่อใหญ่ เดี๋ยวสิถอนตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ โอ้ยใบอ่อน I will show you this one. The roof. I will show you the roof, okay? เดี๋ยวฉันจะเอาหากให้เบิ่งเด้อ
Don't fall down. Huh?
นี่ โอ้แก่อะ ไว้แบบนี้เลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ สมุนไพรของมันได้จ้ะ เป็นยา อายุวันนะ ถ้าบ้านเราก็สิเอิ้นว่ายาผีบอก บ้านเราเพิ่นสิเอิ้นว่ายาผีบอก ยาหยังที่บ่รู้จักชื่อ อันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่ายาผีบอก อันนี้เราก็ไปกะยาคนบอก นี่เนาะ ก็จะเอาตัวอ่อนๆมัน
What is the name of this?
เอ่อ แล้วก็ curly dog curly dog
Can you take it closer to show?
เป็นยา
Okay.
ไปตากเนาะ แกะแล้วเราก็เอาแค่หางมันจ้ะ อือหือ ยอดมัน โอ้ผึ้ง บี มันพันเดียว ตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบแล้วเนาะอาจจะเอาไปทอดใส่ไข่พาพี่น้องกินบ่รู้ว่าสิทอดหรือสิคั่วกินดีเนาะไปอันนี้จะบ่แม่นแครอทป่าเด้อจ้ะนี่จะมีลักษณะคล้ายกันมากมากคล้ายทุกอย่างเลย แต่ว่ากลิ่นบ่คือกันนี่จ้ะคล้ายกันทุกอย่างแต่ว่าก็เห็นคนที่อยู่เยอรมันเพิ่นก็เก็บไปกินคือกันนะมันอาจจะเป็นแครอทแต่คนละสายพันธุ์หรือบ่เนาะเราก็บ่รู้แต่มันต้องแบบว่ามันต้องฮู้ด้วยเจ้าของอะยังฮู้ว่ามันแม่นหรือบ่แม่นแบบนี้พี่น้องเบิ่งนี่มันสิเป็นแบบพุ่มแบบขึ้นใหญ่ๆแล้วมันสามารถใหญ่กว่านี้อีกเด้อจ้ะกกตัวนี้นะกกคล้ายแครอทเนาะเดี๋ยวไอซิลกให้เบิ่งเด้อเป็นผักที่คือแครอทเด้อจ้ะเบิ่งนี่พุ่มมันสิใหญ่มันสิเห็นชัดเลย อันนี้เป็นแครอทใส่เนาะเมื่อกี้นี่อ้าว Where is my carrot? โอเค no problem, we find again. นี่มันสิเป็นลักษณะใหญ่ๆแต่ว่าบางคนเพิ่นก็เก็บกินคือแอว่าเนาะหรือว่ามันจะอาจจะคนละสายพันธุ์เนาะ Ready? One. <laughs> ไอ้ลงทุนแฮงนี่บางไงใส่เบิ่งเนาะคล้ายกันทุกอย่างเลย เพียงแค่ว่ากอมันสิใหญ่ขึ้น แต่ว่าคือไอ้ว่าเนาะอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์แต่ เดี๋ยวเบิ่งนี่เปิดข้างในปุ๊บนี่มันสิเป็นแบบแข็งๆแครอทนี่มันสิบ่แข็งข้างในนี่มันสิบ่แข็งปานใดอันนี้พี่น้องเบิ่งนี่แกนมันนี่มันสิเป็นคือไม้เวลาที่เราดมนี่มันสิออกไปทางยามันบ่ออกไปทางแครอทเดี๋ยวไอ้สิลกแครอทให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ I'm sorry ทูเห็นบ่นี่มันสิเป็นกอใหญ่ๆแล้วมันสิใหญ่กว่านี้อีกใหญ่ตามทุ่งนาตามทุ่งนี้หลายหลายเด้อตัวนี้นะนี่แหละคล้ายแครอทอีกหนึ่งชนิด เดี๋ยวไอ้สิให้ให้พี่น้องเบิ่งโอ้นี่ไงนี่ค่ะ
Hmm.
นี่คือแครอทป่าต้นหน่อยมันเนาะทูน <laughs> เออ
Deep, huh?
better.
Yeah.
นี่โอเค show you แครอทเนาะอันนี้คือแครอทเลยจ้ะโอเค นี่ว้าว นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้คือแครอทแครอทป่า นี่มันสิแตกขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วมันสีขาวจั่วเวลาที่เราดมแบบนี้ ลักษณะก็คล้ายแครอทป่าเลย
It smells carrot?
Yeah, you can know immediately.
Show me.
I will clean and then I can show you.
Give me. Yeah, yeah.
ฮะ
Yes.
ฮะ
Yes.
<laughs> เห็นบอกป้ายังบอกว่ามันคือแครอทนี่จ้ะไอสิพาพี่น้องเบิ่งผักที่เหมือนแครอทป่าแบบเทื่อหนึ่งด้วยอุปกรณ์อันนี้เนาะมันจะบ่ยากมาทำเฮียนี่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 ผักที่ใกล้เคียงกับแครอทพี่น้องเคยบอกเบิ่งนี่มันสิแตกกอแบบปักใหญ่เลยเด้มันมีกอแบบใหญ่กว่านี้อีกเด้อนี่เห็นบ่นี่มันแตกออกมาแบบนี้ ออกมาเต็มเลย แล้วเฮาสิฮู้จ้ะเดี๋ยวไอสิเปิดให้เบิ่งข้างใต้คือกันเด้อจ้ะมีฮาก มันสิมีอีกอันหนึ่งที่คือแครอทแต่บ่มีฮากมันสิเป็น เอ้ยบ่แม่นบ่มีหากมันเป็นหากบ่มีหัว โอ้ย นี่ เห็นบ่มันจะคือกันแห้งแห้งเพียงแต่ว่ามันแตกออกหลายนี่ค่ะ This one is similar แต่ว่าคือไอบอกว่าบางคนเพิ่นก็เก็บกินเนาะไอก็บ่รู้อาจจะเป็น บางสายพันธุ์ก็ได้ แครอทมื้อนี้น่ะไอแค่เก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะไอบ่ได้เก็บไปเฮ็ดอาหารเพราะว่าไอยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะไอจะเก็บเทื่อละผักเพื่อจะทำเมนูให้พี่น้องเบิ่งแต่ไอสิกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะอันนี้คือแครอทป่าเนาะแครอทนี่คือแครอทป่าเนาะกินใบก็ได้เด้อจ้ะแครอทนี่กินหัวก็ได้กินใบก็ได้เนาะอืมมันจะรสชาติคล้ายๆกับแครอทเลย อร่อย ไอเทียมมาคั่วใส่ไข่พี่น้อง ซอยจ้ะ มันจะออกส้มๆ ขมๆ รสดี ซอส ปรุงแค่นี้เลย น้ำมันมะกอกลงไป ผักติ้วฝรั่ง สุกแล้วใส่ไข่ที่ปรุงแล้วจ้ะ รสดีอีกรอบ ใครมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำปรุงน้ำปลาใส่ตามชอบเลย จะเป็นประมาณนี้ หอม เปรี้ยวนิดๆ ออกขมหน่อยๆ Say something, say something.
Okay, okay, I, I am going to talk now. My wife, she prepared, you have seen, huh? She prepared a delicious new kind of food for you to, to see, huh? To enjoy with her <laughs> eating. She asked me to, to make the, fra- the framing <laughs> for this, and I made a mistake.
And what you do? What you do?
Instead of pushing on, it was already on, so I pushed and it went off. And
คือ
after that, we yap, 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 because she is upset that you couldn't see.
Oh, why I am not upset? Because I cook and then I eat very well. I eat
But,
finish. I กินจนหมดอะมันแซ่บพี่น้องไม่
but I can tell you that it smelled very good. It was, mmm,
พี่น้อง
a lot of garlic.
ไอตั้งกล้อง ไอกดบัดนี้ ไอใส่กล้องหลังจ้ะไอใส่กล้องหลังกดแล้วบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้ว่าไอกดแล้วเพิ่นกดหยุด แล้ววันนี้ไอก็ขึ้นว่าเพิ่นกดโอเค go baby go let's go baby โอเคไอก็กิน
Okay.
eat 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 eat
Yes, and I can tell you, she ate it all. It was very good. The smell of the garlic. Mmm, อร่อยมาก But
Shut up! I hate you. สั่งแล้วไปพี่น้องสั่งคน